สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับโอ้โห วันนี้ครับ มาพบวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของพระพัฒน์บุญญกาโมนะครับ กับเหรียญร่ำรวยมงคลมหาเจดีย์ครับโอ้โหรุ่นนี้ตอนออกมาก็ค่อนข้างจะ แรงเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวไปดูกันนี่กล่องรายการรุ่นนี้จะเป็นกล่องสีนี้นะครับ กล่องสีน้ำตาลดำๆเทาๆกล่องฝาใสนะ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับรูปมหาเจดีย์นะครับนี่ด้านหลังรูปมหาเจดีย์และพัดยศของหลวงพ่อพัดนะสำหรับรุ่นโอ้โหนี่ก็เลข168รุ่นนี้ก็ตอกเนื้อชัดเจนรุ่นนี้ดีตรงไหนครับเดี๋ยวไปดูกันว่า1ลังนะครับการันตีเนื้อเงินเท่าไหร่20นะประมาณนี้นะหน้ากากทองคำ10เลยนะโอ้โห สุดยอดนะครับหน้ากากทองคำเนี่ยเพียบเลยนะครับไปถึงรุ่นละ1,000 2,000เลยนะเพราะว่าเนื้อเงินเยอะมากสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดจำนวนการจัดสร้างกันเลยครับ โอ้โหสำหรับรุ่นนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างนะอยู่ประมาณ111ลังนะครับนี่ที่บอกว่าเป็นเหรียญร่ำรวยมงคลนะครับมหา เจดีย์นะครับนี่ครับดูดิเป็นเนื้อเงินพ่นทรายหน้ากากทองคำเนื้อเงินซาตินก็มีนะครับนี่จัดสร้างดูดิเป็นเนื้อเงิน20เหรียญเลยนะ เนื้อเงินซาตินจะเยอะหน่อย2เหรียญเนื้อเงินซาตินต่อ9รอบมี2เหรียญ1ลังการันตีเนื้อเงิน20เหรียญนะโอ้โหท่านว่าไปดิเนื้อเงินถึงรายการที่15นะครับนวะก็มีนะเป็นนวะลมดำนวะกี่เหรียญเนี่ยนวะก็4บวก4บวก4บวก4ประมาณ16เหรียญโอ้โหนวะ16เหรียญครับเป็นไงล่ะครับ โอ้โหแถมลูกลังรุ่นนี้เป็นเนื้อนวะลมดำหน้ากากทองคำนะครับจำนวนการจัดสร้างที่บอกไปแล้ว111ลังก็ 11,100 เหรียญไม่เยอะเลยนะครับก็จะมีเนื้ออัลปาก้าด้วยและอัลปาก้าซาตินทองฝาบาททองฝาบาทซาตินและแบ็คโรเดียม 3K นะครับพ่นทราย นี่จำนวนการจัดสร้างก็อยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ222เนี่ยคือ1ลังมี2เหรียญนะครับ นี่ลงยาแดงหน้ากากทองคำ1ลังมี2เหรียญถ้า111ก็คือมีเหรียญเดียวถ้า444ก็มี4เหรียญนะครับเห็นไหมนะครับอ่ะไปดูเหรียญตัวอย่างกันโอ้โหนี่ไงเหรียญตัวอย่างหน้ากากทองคำก็มีลงยาแดงลงยาฟ้าลงยาน้ำเงินใช่ไหมครับลงยาส้มลงยาชมพูลงยาเขียวลงยาเหลืองโอ้โหนี่ ด้านหลังก็จะเป็นรูปนี่ครับ เจดีเนาะมาครับนี่โอ้โหนี่แบ็คโรเดียม แบ็คโรเดียมเป็นไงล่ะอันนี้โอ้โหนี่ข้างหลังจะเป็นพัดยกบางเหรียญก็จะเป็นลงยาอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นลงยาฟ้าหน้ากากทองคำบางเหรียญก็จะลงยาเต็มสูบอย่างนี้เลยนี่ก็หน้ากากทองคำเหมือนกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็จัดสร้างน้อยว่าทำไมผมไม่ค่อยได้พบเจอนะครับวันนี้ก็มีตัวอย่างมาดูเหรียญจริงใกล้ๆกันก่อน เหรียญจริงใกล้ๆกันก่อนอันนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ เดี๋ยวผมดูปรับให้มันชัดๆหน่อยนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ด้านหลังก็เป็นพัดยศก็ต่อโค้ดก็เป็นงองูกับ JD เห็นไหมครับต่อโค้ดงองูกับ JD นะเลขโค้ดเป็นเลขไทยนะครับข้างบนเขียนว่ามงคลมหาเจดีย์ด้านล่างเขียนพ.ศ. 2564นะครับนี่ แล้วอีกเหรียญนึงก็เป็นเนื้อปากก้าเนื้อปากก้าผมก็มีเนื้อปากก้าก็ตอกออ่างชัดเจนนะครับนี่โหดีไม่168ที่บอกไปนี่เนื้อเป็นเนื้อปากก้าซาตินนะครับลงยาพื้นเหลืองโอ้โหนี่เห็นไหม งานหน้ากากทองคำกับงานอัลปาก้าเนาะ โอ้โหถ้างานไม่ลงยาก็สวยนะดูความคมชัดของเหรียญนะครับ เมื่อก่อนรุ่นนี้ก็ โอ้ข้างบนเขียนว่า100นะรุ่นนี้ก็ ค่อนข้างจะแรงมาก่อนเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเพราะสร้างแค่111ลังเนื้อเงินเยอะมาก <laughs> โอ้โหวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ